นะมามะเทวาติเทวังสัมพุทธังโสติเทตกัง นะมามะอุตตมังธัมมังสันตานังโสทิยาวหัง นะมามะธัมมทายาทังสังฆังสุโส ทิตาลกัง โสทิยาการวัตถุนังนามัตตลัตตเตชะสา หันยันตุปัตถวาเนกาตถาตถา อนิจกา อิทธากันตามนาปา จาสัพพโสทีภวัตุเต หลวงที่ข้ายุคนบาทขออภิวาทประนอมประนมสมพุทธเทพยธาดาเร่พาราทั่ววงทรงแสดงความสวัสดีเจริญสีตามระบอบหนึ่งขอนอบพระธรรมสำหรับขจัดมืดมนสิ้นชงนพ้นวิกฤตช้านำมาซึ่งสิริสวัสดิ์แก่สัตว์ในไตรภพหนึ่งขอนบในสงฆ์ผู้จำนงธรรมทายาทแห่งมุนีนาถจอมธรรมทำสิ่งสัพสวัสดีมีความชอบในตนเดชะผลเพื่อประมาณพัสดุสามสิ่งเลิศเป็นที่เกิดสิริสวัสดิ์จงขจัดพยันตรายความสุขกายและจิตพร้อมเตชะพระไตรรัตน์ยอมอยู่เกล้ากระมวลกเกษมโสติเถิด ข้าพเจ้าขอเคารพนบคำนับอธิธาภูมิชัยมงคลเทพาสัพพะอารักษ์เทวราชอีกอากาศเทวดาสัพพะคณะแมนพิมานเนาคณาสิงหรผู้ประทีปเพียรจำนงเมียงน้อมคำนบเมียงมาคบมือหมานสัพพวราผลสัพพสุคนธชาติ จันตุงมากกระแจตุงจันจรุงเครื่องรูปหลายเชิญเทพไทยเทพาภูมิชัยมงคลสามิพักเป็นบุพภารักษ์นาวกรเชิญพักผ่อนถ่ายโทษขอท่านโปรดปานีรับเครื่องที่คำนับสักการกิจแม้ได้ผิดพรเมตตาเกื้อกรุณาบำรุงบริรักษ์แด่บริษัทพอดีคำจำกัดร่วมกับสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง7ผลิตละครเรื่องขุนเดชผู้บริหารโดยคุณธงชัยประสงค์สันติคุณมณีรัตน์ประสงค์สันติดารานำแสดงโดยคุณวีรภาพสุภาพไพบูลย์คุณสุกลวัฒนารถคุณอคัมศิริสุวรรณสุขคุณอัชดาพรสิริวัฒนกุลคุณณัฐวัฒน์เป่งสิริวัฒน์คุณ คุณอุศนีวัฒฐานะคุณวินัยไกรบุตรคุณธนาสุนประสาทคุณสุรวุฒิไม้กันคุณนนทพันธ์ใจกันทาคุณเกิดเกียรติพันพิพัฒน์คุณภารดีอยู่ผาสุขคุณขวัญกวินทำลงรัตเศษคุณรัชยารักกสิกรคุณวีรชัยหัตถโกวิทคุณวันชัยเผ่าวิบูลย์คุณปรินเศรษฐโชติคุณน้ำทิพย์เที่ยงทองคุณยอดชายเมฆสุวรรณคุณธีรยุทธ์ปัจจยาบำรุงคุณพิพัฒน์ผลโกมารทัศน์คุณปัทมาพรรัตนภักดีคุณปริสา
ถ่ายได้ไม่ถึง 100 เหรอ ใช่ใช่ใช่ ต้องให้เขาตั้งให้นะ
ธนาวิวัฒน์คุณ
ต้องให้ที่ร้านตั้งให้
ธนัท นาคถนอมทรัพย์คุณนรัตน์พัฒนาพงไทยคุณพรหมวิชัยเมฆสุวรรณคุณเมรันศรีสัน
ว่า ไม่ได้ใช้ตั้งนานนะซื้อตั้งออกมาใหม่ๆรุ่นแรกเลยหมื่นกว่าตั้ง 12,000
คุณธัญชกรวาจาศักดิ์พร้อมทีมงานดารานักแสดงทุกท่านพร้อมทั้งบริวารกรรมกรบ่วงสัพพพาหนะสกลพันธ์บริโภคอุปโภคสัพพาระประโยชน์ยับยั้งตั้ง
นี่ตัวปรับ
สัพพทุกขวินาศสันติสัพพยะวินาศสันติสัพพโรคะวินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทเตเชนะพรหมเตเชนะเทวเตเชนะอติโตรัตติมาภาติมาสันโธคัตติโยตปติยายีตปติพมมโนอภะสัพพโหรตังพุทโธตปติเตชะสาเอเตสัจจวัชเชนะ
กลัวเคยเล่นเล่นแล้วไปโดน reset
ก็นั่นน่ะสิมันต้องหมุนอันนี้ที่ว่าเนี่ย
สุวัติโหตุสัพปทาสิทธิกิจจังกิจจานุกิจใดที่ตั้งใจก่อสร้างจงเสร็จสมอย่าค้างขัดข้องและงานเลยนะสิทธิกัมมังการใดตั้งใจพดุงบำรุงทรงยาชาอย่าเลิศอย่าโรชาสิทธิได้พันพันธนาสิทธิกริยะตถาคโตพระสันเพชรเสด็จมานมอดทั้นใดปลอดภัยแพ้วพลาดแล้วพ้นภัยฉะนั้นแลนะสิทธิเตโช
ตัวนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นวิดีโอ ที่ถ่ายวิดีโอได้ ชาร์จเป็นตัวถ่าย เออใช่
ชโยกิจัง เดชอำนาจทั้งท้องผลิตออกอ่อนล้าวมีชัยชนะทุกเจ้าวิลาดล้างภัยลีแลนาสิทธิลาโภ
ไม่ลงหรือเปล่าน่าจะโอเค ตัวไหนตัว memory
นิรันตลังสัพพลาทุกสิ่งสรรจงนิรันดร์ลันล้นดุจพอณที่พ้น
เออมันน่า
อย่ารู้ขาดสูญเลยนาสัพพสิทธิภวันตุเตสัพพพรจงประสิทธิ์แด่บริษัทพอดีคำจำกัดร่วมกับสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7ผลิตละครเรื่องขุนเดช กำกับการแสดงโดยคุณสยามพ่วงเศรษฐี บริหารโดยคุณพงษ์ไทยประสงค์สันติคุณมณีรัตน์ประสงค์สันติดารานำแสดงโดยคุณวีรภาพสุภาพไพบูลย์คุณสุกลวัฒน์พันนารถคุณอคัมศิริสุวรรณสุขคุณอัศดาพรสิริวัฒนกุลคุณณัฐวัฒน์เป่งสิริวัฒน์คุณอุศนีวัฒนะคุณวินัยไกรบุตรคุณธนาสินประสาทคุณสุรวุฒิไหมกันคุณนนทพันธ์ใจกันทาคุณเกิดเกียรติพันธิพัฒน์คุณภารดียูผาสุขคุณขวัญกวินธรรมรงรัตน์เศรษฐ์คุณรัชยารักษกรคุณวีรชัยอัฐโกวิทคุณวันชัยเผ่าวิบูลย์คุณตินเศรษฐโชติคุณน้ำทิพย์เที่ยงทองคุณ พงชัยคุณชมวิชัยเมฆสุวรรณคุณเรรันศรีสันคุณทัชพร
ไม่มีใคร
วาจาสัตย์พร้อมทีมดารานักแสดงทุกท่านผู้เป็นเจ้าภาพจัดงานพิธีบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องขุนเดชยาชาให้ได้เสร็จสมดังข้าพเจ้าพร่ำร้องให้ชนี้เถิด
มันไม่เห็นนะคะ นี่ถ่ายวิดีโอไปเลยดีไหมถ่ายวิดีโอได้ไหม ไม่ได้ค่ะเพราะว่า ถ่ายความจำมันเต็มหมดเลย
ครับอธิษฐานตามประสงค์เลยครับ
บริษัทร่ำรวย ลูกน้องก็จะร่ำรวยถ้าใส่ตังค์เยอะกว่านี้ ตังค์น้อยไปหน่อยนะ
โอ้ยเยอะเยอะ ซ่อนไหมจะมองไม่เห็นต้องคนมีบุญถึงจะเห็น
เอาละเก็บตังค์ละ ของท่านกระเด็นลงมาโน่นเก็บตังค์เลย
เก็บเลยเก็บ
แต่งงาน
ไม่ได้เพราะว่า เป็นช่างภาพคนอื่น กับเขาเป็น น้องเดี๋ยวจะเป็นชั้น ดรมานะด้วยค่ะ